สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Roblox ชื่อว่าแบบดอใช่ใช่ใช่บอกใช่ดอปะ ใช่แบบดอปะดูดูดิจำได้ลืม เอาปิดเสียงก่อน สวัสดีครับ อยู่กับแมทดออีกแล้วนะ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าช่างเหอะกัน ตอนนี้เราจะมาเล่น เอ่อ อุปสรรคด้วยประตูที่มรณภาพมั้งนะ เราจะไป คนเดียว มีเบคอนวันนี้เบคอน ฉันรู้ว่านายเป็นคนหล่อแล้วนะ ใครแต่งคิตตี้เนี่ย คิตตี้น่ารักจัง แล้วคนนี้ทั่วสารทิศมาจากไหนไม่รู้ แต่ก็ช่างมันเถอะกัน ขอแสดงความยินดีด้วย เดี๋ยวจะส่งสาวมา โอ้โห กินเยอะเนี่ย ที่คิตตี้กินเยอะจัง <laughs> บีคอนกิน โอ้ชุดนี่ สู้ชุดคนนี้นี่สู้ชีวิตมากเลยชุดคนเนี้ย สู้ชีวิตจังเลยอืม สู้ชีวิตชีวิตเกิน มึงคิดว่าอะไรเนี่ย เออผมอ่านไม่ออกขี้เกียจอ่าน ไอ้ตู้เยอะใช่ไหม ใช่ปะ เฮ้ยตู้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 เร็ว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 อ้ายอ้าอ้าเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว อย่าลืมไว้อะไรกับ คนคนนี้ด้วยนะ ชุดเขาน่ารักมากแล้วก็ อย่าลืมไว้อะไรกับเขาด้วยนะจะช่วยการกุศลคนคนนี้ให้ ตอนนี้เขาก็ผมไม่ได้ซื้อไฟฉายมาด้วย ตังค์ไม่พอ โอ๊ยตกใจ ผมไม่มีไฟฉาย ผมไม่มีไฟ ครับผมไม่มีไฟ ไม่มีไฟมา โอ้ออกหนึ่งคนแล้วโอ้โหไม่มีไฟด้วย ยังไงเดีย คือเกมคือคือจบเกมจบเกมเลยไหมเนี่ยหรือว่าเอา ออกหนึ่งแล้วนะ คือไม่มีอะไรมากอะไม่มีไฟผมมันไม่เห็นจริง ผมมองไม่ผมมองไม่เห็นจริงๆพูดจริงๆอะไรผมพูดจริงๆคือผมผมมองไม่เห็นอะ นั้นก็ขอจบคลิปนะคือ ไม่มีอะไรมากแค่ มองไม่เห็นเนาะ